อุ้ยคิงสังกะสีอัปเดตแล้ว
คงมีศรัทธาไม่หวั่นไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรเสียอย่าง วันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความ
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมก็อยู่ผมนะครับผมนายต้นเหมือนเดิมนั่นเองทุกคนนะครับผมเพราะก็วันนี้นะครับผมมาในการที่แบบเป็นพลเรือเอกเว้ยทุกคนนะครับผมไม่โคตรเท่เลยทุกคนนะครับผม สุดยอดสุดยอดสุดยอดเท่มากเท่มากนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตใหม่นั่นเองของKing Legacy นะเอาง่ายๆก็ King สังกะสีนั่นแหละนะ <laughs> ครับผมวันนี้จะมาสรุปอัปเดตนะครับผมของ map นี้นั่นเองก็อาจจะมีคนที่รู้กันไปแล้วนะครับเพราะมันอัปเดตมา 2-3 วันแล้วนะครับผมก็จะมีคนรู้ก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมบอกให้คนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับผมโอเคสรุปอัปเดตนะครับผมก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับผมคนไหนที่เขาเก่งก็จะเห็นนะเพราะมันมีขึ้นอัปเดตอยู่นี้นะครับสามารถดูได้เลยนะครับผมโอเคมาเรามาดูกันดีกว่า อัปเดตนะครับผมก็จะมี add 2 awake นะครับผมมี2 awake คือ bomb กับ quake นะครับคือ add ผลตื่นมา 2 ผลนั่นเองทุกคนนะครับผม revamp barrier love and open shadow นั่นเองทุกคนนะครับโอ้ถ้ามัน revamp shadow ก็ไม่ทำเอาฟาร์มแล้วดีโอ้โหช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับผม add 7 sword นั่นเองทุกคนนะครับ sword นะครับผมนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผม accessory นะครับของสวมใส่นั่นเองทุกคนนะครับผมก็ของสวมใส่เป็นยังไง ก็เป็นเหมือนที่ผมใส่เลยนะครับผมอย่างนี้นะครับผมหามาจากไหนนะครับผม ก็หามาจากการลงดัน normal นั่นเองก็มันมีดันใหม่มานะครับเป็นดัน normal เดี๋ยวพาไปดูนั่นเองเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมโอเคมานี่ครับผม revamp UI นะครับผมคือ revamp หน้าต่างไอ้พวกนี้นี่เองนะครับผมใช่แล้วแล้วก็ revamp นี่นะครับผมฮาคิหลบหลีกนั่นเองใช่ไหมอ่านถูกป่าวะถ้าเกิดอ่านผิดก็ขอไปนั่นเองทุกคนนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมHD effect off เลยนะครับผมก็สามารถปิดเอฟเฟกได้นั่นเองทุกคนนะครับที่เขาสับไม่ค่อยแรงนะครับผมก็สามารถเปิดปิดได้เลยประมาณนี้ เปิดปิดอย่างนี้นะครับผมสามารถปิด damage text ได้นะครับไอ PVP นะครับผมก็สามารถปิดได้นั่นเองแล้วว่า สามารถอ่านเพิ่มเติมใน Discord นั่นเองทุกคนนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมเรามาดูอัปเดตย่อยที่มันอัปเดตมาในอัปเดต 2.13 ดีกว่าทุกคนนะครับผมใช่แล้วนะครับก็ fix การ ฮาคิราชันนะน่าจะใช่ไหมครับผม นะครับผมหรือเอ้ยไม่มันมีการสร้างกิลด์ด้วยนะวันนี้นะครับผม sky jump มัน buff นะครับผมมัน buff sky jump ไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันเป็นไงนะครับผม melee นะครับผมมา500ถึง300นั่นเองไม่รู้นั่นแหละ นะครับผมแล้วก็เป็นเนี้ย fix your belly นั่นเองครับผมตันอยู่ที่ 25M หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับดูจากทรง nerf แพนนะครับ skill C overpower กันไปนะครับผม skill ไอ nerf ไอผลหมีนั่นเองผลหมีนะครับผม skill C มัน overpower กันไปนะเขาเลย nerf ไปนั่นเองโอเคนะครับผมเรามาให้ดูของใหม่กันดูแบบง่ายๆกันดีกว่าว่ามันมีอะไรมาใหม่มั่งคือระบบสร้างกิลด์นั่นเองทุกคนนะครับผมมากิลด์นะครับผมก็สามารถใส่ชื่อกิลด์ได้ผมจะชื่อโอเคทุกคนนะครับก็กิลด์เดี๋ยวใครเอาไว้สร้างแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูเรือกันก่อนดีกว่าเพราะเรือมันก็เพิ่มมาใหม่นะครับผมใช่แล้วส่วนของสวมใส่อ่าน inventory เข้าดู inventory นะครับผมนี่นะครับผมจะมี accessory กับซอสนั่นเองนะครับผมใช่ ก็ประมาณนี้นะครับผม accessory ก็เป็นประมาณนี้เลยของที่ผมบอกไปนะครับมันเพิ่มมา 13 อันเลยนะก็ผมมาได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็มีเป็นของ epic ด้วยนะครับผมความจริงก็มีเป็นของ legend อยู่มั้งน่าจะเป็นสร้อยนะครับผมของมีฮอกนั่นเองมาเรามาดูเรือนะครับผมมันมีเรือมาใหม่นะครับผมเป็นเรือ 100,000 นั่นเองเอ้ย100,000แล้ว10,000 10,000 ผิดแล้วเรือ 10,000 นั่นเองทุกคนนะครับผมสามารถซื้อมาได้เลยนะครับ10,000นั่นเองเชี่ยรูปร่างโคตรเท่ทุกคนนะครับผมไม่อย่างเฟี้ยวเลยด้วยทุกคนนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเพิ่มมาใหม่นั่นเองทุกคนนะครับผมก็สามารถขับได้เร็วกว่าแล้วก็ถึกกว่านั่นเองเลือดนี้โอ้โห500,000นะเลือด500,000ดูเลือดมีอยู่500,000ถือว่าเยอะถือว่าเยอะนี่ดูครับเรือดูดิเรือก็จะเร็วขึ้นนะครับแล้วจะถึกขึ้นด้วยเห็นปะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะครับผมเรือมันก็ยัง drift อยู่เหมือนเดิมนะครับผมเรือ drift 7K กดเฟลกดเฟล โอเคทุกคนนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูลงดันใหม่นั่นเองทุกคนนะครับผมเราจะพาไปดูลงดันใหม่เพราะมันมาใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคก็ตรงนี้นะครับวงดันก็จะไม่มี safe zone แล้วนะครับมันจะไม่ขึ้น safe zone ให้เราเห็นแต่ว่าเรามาใกล้ๆตรงนี้ไว้วงฟ้าไม่ขึ้น safe zone นั่นเองโอเคมาลองเข้าดูเลยกันโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามานะครับผมหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันมี easy กับ normal นะครับผมจะไม่ดู easy แล้วกันเพราะว่าคนหลายคนอาจจะรู้แล้ว easy มันเป็นยังไงจะกดเข้า normal กันนั่นเองทุกคนนะครับผมเวลาเร่งมากเร่งเร็วโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองยอดสวยนะครับผมบอกเลยว่าสวยอ่ะสตาร์เป็นลั่นนะครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมใช่แล้วแล้วบอลก็จะโหดมากๆเลยนะครับผมดันนี้นะครับเมื่อเราชนะใช่ไหมเราจะได้อยู่15 gem ไว้ทุกคนนั่นเองนะครับผมมาเรามาลองเล่นกันดูซับเซิร์ฟดีกว่านะ ก็หลักการนะครับผมเอาผล snow อย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งฉลาดดี <laughs> นี่ครับผม ก็มันจะตอนนี้มันจะดูไม่ยากเว้ยทุกคนนะครับผมแต่ว่าหลังๆไปบอกเลยว่ายากมากแล้วเสียงก็ดังชิบหายเลยทุกคนนะครับโอเคทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมเล่นถ้าเล่นเยอะไปเดี๋ยวมันก็ไม่ได้นั่นเองทุกคนนะครับผมเราวางรูไว้ก่อนตอนนี้มันยังง่ายอยู่ไว้ทุกคนมันยังง่ายอยู่นะครับผมแล้วตอนนี้ผมลงคนเดียวด้วยดิมันเลยง่ายนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผมในที่ตรงนี้นั่นเองทุกคนนะครับโอ้โหแล้วโดนดักอย่างงี้กูจะทำยังไงอ่ะ ให้ดูกันก่อนแล้วกันว่ากิวนะครับทำยังไงนะครับผมตรงนี้มีชื่อนะครับใส่ชื่อของเราไปส่วน UID นะครับผมเดี๋ยวผมแค่สอนหาวิธี UID อีกรอบนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ผมไปก๊อป UID จากฝรั่งมากันก่อนนะครับผมใช่ละ <laughs> เมื่อต้องทำเองนะครับผมแต่ว่าผมก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ซึ่งใส่ชื่อกันได้นะครับผมส่วน UID นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทำคลิปหน้าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ้าวันไหนว่างๆก็จะมาทำสอน UID ภาพนั่นเองนะครับผมโอเคมานี่ก็จะมีแค่นี้นะครับผมก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะมันอัปเดตและสรุปอัปเดตเฉยๆนะทุกคนนะครับผม <laughs> นะครับผมก็จะเอามาให้ดูได้ไม่ครบนะครับผลบอมกับผล quake ตื่นเงี้ยเขาบอกว่าผล quake นี่ตื่นเป็นพันเพชรเลยเนาะ ประมาณนี้กันดีกว่าทุกคนนะครับผมก็มีแค่นี้แหละโอเคคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ subscribe นะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดนั่นเองนะครับผม yes ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ก็อาจจะสรุปได้ไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ก็อาจจะทำนิดหนึ่งก็นิดหนึ่งนิดหนึ่ง กดไลค์ด้วยไปละ